เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการแชร์จอมือถือนะครับ ขึ้นคอมนะ หรือเราจะทำ stream หรือจะอัดคลิป หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านจะต้องการเลยนะครับผม วิธีการนะครับ ใช้แค่ USB เส้นเดียวเท่านั้นนะครับ หรือสายชาร์จของเรานี่แหละนะ ผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลาเนาะ ขั้นแรกนะครับ กดลิงก์ใต้ล่างผมนะ คลิกลิงก์ผมนะ ใต้คลิปนะครับ ผมจะใส่ไว้ข้างใต้เลยนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม เข้าปุ๊บมันจะเข้ามาตรงนี้นะ ดาวน์โหลดครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ อย่างแรกทุกคนมันจะอยู่ในดาวน์โหลดนะเข้าไปหากันดูแล้วกันนะครับ วิธีนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ไปครับ ซึ่งผมแตกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายถึงแตกไฟล์นะ เราก็กดตรงนี้ครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราติดตั้งโปรแกรมนี้ไปก่อนนะครับ เป็นโปรแกรมให้มันมีเสียงออกมานะครับ นี่ VLC นะครับ Media นะ แล้วก็ เปิดมือถือของคุณนะครับ แล้วก็เสียบ USB นะทำอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าต้องทำไงต่อนะ โอเคครับ เมื่อถึงขั้นตอนในมือถือนะครับ หลายคนนะครับที่กดไม่ขึ้นนะครับ ลองตั้งค่าตามผมดูนะ เพราะว่าตอนแรกผมก็กดไม่ขึ้นนะครับ กดแล้วแบบจอไม่ขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีของผมนะครับ นี่เข้ามาตั้งค่านะครับ แล้วก็ สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ หลายๆคนอาจจะมีแล้วนะครับ บางคนอาจจะไม่มีนะครับ วิธีก็นะครับ ให้เราเข้าไปตรงที่เกี่ยวกับมือถือของเรานะครับผมเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มันจะอยู่เวอร์ชันนะครับ หรือ เนี่ย baseband และก็ kernel นะครับ บางคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะหาเอาแล้วกันนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วกดหมายเลข build นะครับ กดจนกว่ามันจะขึ้นข้างล่างนี่เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าคุณเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีต่อมานะครับผม เข้าตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วก็สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผม มาทีละขั้นตอนเลยนะผมก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับ การแชร์จอด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องใครที่ช้านะครับปลดล็อก OEM เปิดไปนะครับ เพื่อว่า มันจะได้แบบ รีดประสิทธิภาพเครื่องได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือต้องกด เปิดการแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ต้องเปิดนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าลองตั้งแต่แรกนะครับ แล้วมันไม่ได้ใช่ไหมให้เรากด ยกเลิกการให้สิทธิ์การแก้ปัญหานะครับ ยกเลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดตามผมเลยนะครับผมนะ ผมเปิดตามนี้นะครับ เปิดตามไปเลยนะ นี่แล้วก็ค่าเริ่มต้นนะครับ ผมจะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน USB นะครับผมตอนแรกมันจะไม่ขึ้นเลยนะ เลยผมก็ใช้วิธีนี้ดูนะครับผมปรากฏว่ามันขึ้นนะครับ แล้วก็ เลือกกำหนด USB นะครับ ให้กลายเป็นโปรโตคอลโอนสื่อนะครับ แค่นี้ครับผมก็ เป็นอันเสร็จนะครับผมก็จะมีไอ นี่นะครับ รวมไว้หมดแล้วนะทุกคน ทุกอย่างที่ต้องใช้ในการแชร์จอนะครับ ผมจะรวมไว้ในไฟล์นี้หมดแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปครับ แล้วก็ ทำตามผมเลยนะครับ ทีละขั้นตอนเลยนะ อย่างแรกครับ เราสร้างไฟล์ .bat นะครับ โดยการคัดลอกจากอันนี้นะครับ กด copy ครับผม กด paste ครับผม วางครับจากนั้นนะครับ มันจะได้ไฟล์ตัวนี้มา เห็นไหม ให้เรากดคำว่า rename ครับ เปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับ อย่างนะผมจะเปลี่ยนเป็นscreen นะครับ หรือหน้าจอของเรานั่นแหละครับ พิมพ์ไม่ผิดพิมพ์ผิดอีก โอเคครับ เมื่อเราได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมลืมครับผมพลาดนะครับอันนี้ กดจุดครับผม แล้วก็พิมพ์ว่า bat นะครับ หรือแบตข้างขาวนั่นแหละครับ .bat นะครับผมเมื่อมันจะได้อย่างนี้ครับ ให้เรากดคำว่า edit นะครับผม กด edit แล้วเราก็ กด Ctrl A นะครับ หรือเลือกทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ลบไปได้เลยครับ แล้วก็ copy ตัวที่ผม ทิ้งไว้ข้างใต้นะครับ ใต้สทิ้งไว้แล้วก็ copy มาครับ copy เลย เราก็มาใส่ตรงนี้ของเรานะครับ กด V ครับ แล้วก็ จริงๆนะครับ Ctrl S เท่ากับ save นะครับ เรามากดตรงนี้ก็ได้เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดไปเลยครับ เราก็จะได้ ตัวนี้มานะครับ ซึ่งใครจะไว้ไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมจะไว้ตรงเดสก์ท็อปนะ สมมุตินะครับ นี่ครับ มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ ซึ่งผมก็ทำไปแล้ว 2 อันนะครับ ให้เรากดตรงนี้ เปิดครับ แล้วมันก็จะได้จอขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือเราจะไม่มีเสียงใช่ไหมครับ เราก็ไปตรงนี้ครับ นี่ บางคนครับ มันจะกดแล้วมันจะไม่มีเสียงมันจะไม่ติดตั้งให้เรานะครับ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราแชร์จอได้แล้วใช่ไหม เราสามารถรูดแอปนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปในจอได้เลยนะครับ เพิ่มไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยกดอันนี้ตามไปนะครับ มันก็จะ install นะครับ ลองดูนะครับ ให้กด enter นะครับ แล้วมันจะไปเด้งที่หน้าจอมือถือของเรานะครับ ให้กดเริ่มเลย เดี๋ยวผมก็ จะเข้า YouTube ให้ดูแล้วกันนะว่าเสียงมันเข้าหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ผมก็จะรีวิวเสียงจาก มือถือของผมนะครับ ที่เข้าไปในจอคอมนะทุกคน
อันนี้ปรับแสงนะ นี่ปรับความ
เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ คือเสียงที่มาจากหน้าจอผมนะครับมัน
จัดของสีนะครับแล้วก็นี่ก็คือสีเนาะโอเค
สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับผม นี่สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยนะครับ
อันนี้ก็คือ flip ไอคอนนะครับสลับไอคอนไปด้านอื่นนะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าจะ
วิธีนี้มันสามารถใช้ได้จริงนะครับผม มันเกิดปัญหากับผมจริงๆนะครับ ผมเลยทำคลิปมาสอนทุกคนนะครับ ถือว่าเป็นการแนะนำเลยแล้วกันเนาะ ส่วนวิธีนะครับ ลิงก์นะครับ ถ้าเป็นใครเป็นเจ้าของลิงก์ก็สามารถมาบอกผมได้นะครับผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าผมโหลดมาจากใครนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจไม่น้อยเลยนะครับ ถ้ากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ ขอให้สนุกนะครับ Enjoy ครับผม